สนับสนุนโดยโตโยต้าชัวร์อุดรธานี
คิดฮอดอำรำแก้มอำทำสาวเมืองอุดรบ่เป็นอันกินอันนอนคิดฮอดสาวอุดรธานี สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ สัมมะปิครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปดูในทุกที่และไปรู้ในทุกอย่างในรายการนี้กับผม DJS หนุ่มเจ้าสำราญครับ และวันนี้รายการสัมมะปิผมพาคุณผู้ชมมาที่นะครับสวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับถือว่าเป็นศูนย์รวมของชาวจังหวัดอุดรธานีในการพักผ่อนและก็มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับและตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมองเห็นพอดีเลยนะครับสำหรับนะครับแลนด์มาร์คของจังหวัดอุดรธานีนั่นก็คือเจ้าเป็ดสีเหลืองตัวนี้นะครับซึ่งมีนะครับผู้คนมาร่วมถ่ายภาพเก็บความทรงจำเอาไว้เยอะแยะมากมายนะครับคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับนอกจากจะใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวจังหวัดอุดรธานีแล้วนะครับยังเป็นที่ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับกับชาวจังหวัดอุดรธานีและนอกเหนือไปจากนั้นบางครั้งบางโอกาสนะครับเราก็นะครับ ใช้สถานที่แห่งนี้เพื่อที่จะ เป็นสถานที่ เพิ่มเติมความสุขในด้านเสียงเพลงให้กับท่านด้วยนะครับ และวันนี้นะครับผมต้องขอบอกเลยว่าเดือนแห่งความรักนะครับใกล้กันเข้ามาทุกทีสำหรับวันวาเลนไทน์ทุกๆปีของจังหวัดอุดรธานีก็จะมีการจัดนะครับวันแห่งความรักเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะนะครับ จังหวัดอุดรธานีของเราจัดมาแล้วนะครับ5 ปีปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่6กับนะครับ Udon Love Music นะครับแหมน่าสนใจครับกับงานนี้ 13 14 15 กุมภาพันธ์นะครับใครที่มาเที่ยวอุดรธานีต้องมาเที่ยวงานนี้ให้ได้และคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้ผมได้มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับใครนะครับ ไม่อยากจะบอกเลยนะครับว่าเป็นใครนะครับเป็นคนที่จัดงานนี้ขึ้นมานะครับ5 ปีแล้วจากประสบการณ์จัด Udon Love Music มา5 ปีปีนี้เป็นปีที่6จะมีอะไรคืนความสุขให้กับชาวจังหวัดอุดรธานีเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับแขกรับเชิญคนพิเศษสำหรับรายการของเราเลยแล้วกันครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะครับท่านอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณครับถือโอกาสสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับถ้าพูดถึงในเรื่องของงาน Udon Love Music นะครับปีนี้ก็ถือว่าปีที่6ซีซั่นที่
ครับ ถูกต้องครับ
6 แล้วนะครับ ย้อนกลับไปนะครับปีแรกเนี่ย จัดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. ที่เท่าไหร่ครับท่านครับ
น่าจะเป็นปี 2552 นะครับ ก็ย้อนมา 6 ปีแล้วนะครับ
ครับผม
ครับ
ในเรื่องของแนวความคิดเกี่ยวกันกับงานตรงนี้ได้แนวความคิดยังไงครับท่าน
ต้องเรียนว่านะครับ เราเห็นบรรยากาศของการจัด งานคอนเสิร์ตนะครับ หรืองานดนตรีเนี่ยในสถานที่ต่างๆที่เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะเอ่ยนะครับ พื้นที่ที่เป็นอย่างเช่นเขาใหญ่นะครับ ที่ ภูเรือหรือที่อื่นๆเนี่ยนะครับ เราก็เห็นบรรยากาศของคนสนใจกันเยอะนะครับ อุดรธานีของเราก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยอาจจะด้วยความสะดวกหรือการเดินทาง หรือ พื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ย ทางเทศบาลนครอุดรธานีเราก็เห็นถึงบรรยากาศของสวนสาธารณะหนองมะจักนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ ทุกคนนะครับมาใช้ในพื้นที่นี้ทั้งพักผ่อนรื่นรมนะครับ แล้วก็ สันทนาการ เรื่องของครอบครัวนะครับมาในพื้นที่อย่างนี้ เราก็เห็นว่าทั้งพื้นที่นะครับมีความกว้างพอนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่สีเขียว ข้อสำคัญก็คืออยู่กลางเมืองนะครับ เราก็เห็นว่าการจัดดนตรีเข้ากับบรรยากาศของสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสดีนะครับที่คนอุดรธานีให้ความสนใจแล้วก็น่าจะ นำไปสู่การ จัดกิจกรรมต่างๆ ให้เกิด การรวมกลุ่มกันการสันทนาการกันนะครับ อย่างมีความสุขได้ ในปีแรกเราจะใช้คำว่าคนรักเพลงบรรเลงในสวนนะครับ หรือว่าก็ Udon Love Music นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะใช้คำว่านั้นนะครับ เราก็มีกิจกรรมกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็ตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็เกิดความสนใจแล้วก็คนสนใจค่อนข้างที่จะมากขึ้นกว่าเดิมครับ
อะไรอะไรก็แสนถูก เราให้คุณมากกว่าคำว่าถูก เรามีมากกว่าใคร พร้อมจะบริการเพื่อคุณอย่างจริงใจ ทุกครอบครัวสะดวกสบาย ครบครันทันสมัย เพียงแค่คุณมาบิ๊กซีบิ๊กซี เพียงแค่คุณมาบิ๊กซีบิ๊กซี ที่นี่มีมากกว่าคำว่าถูก
จริงๆกิจกรรมเนี่ยมันก็จะมีคล้ายๆว่าคล้ายๆเหมือนกันก็คือมี handmade มีอาหาร แต่ว่าความจริงคนที่สนใจก็คือศิลปินที่จะมาแต่ละปีนั้นนะครับเราให้ความสำคัญหรือเราเลือกศิลปินใดนะครับมาจะเป็นเบอร์1เบอร์2หรือเบอร์3หรือจะเป็นที่ top hit ของกลุ่มแต่ละวัยหรือเปล่านะครับปีที่ผ่านมาเราก็มีหลายๆคนที่เราเชิญมาแล้วก็คนก็สนใจนะครับ ปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราพยายามเลือกศิลปินเบอร์หนึ่งนะครับของเมืองไทยนะครับแล้วก็ แยกในแต่ละกลุ่มนะตั้งแต่กลุ่มเยาวชน กลุ่มวัยทำงานจนถึงกลุ่มสูงวัยหน่อยนะครับ ก็จะเป็นศิลปินที่เราคัดมาให้เหมาะครับกับบรรยากาศของคนที่จะมาฟังข้อสำคัญที่สุดก็คือเราจัดกิจกรรมเนี่ยจะตรงกับ วันแห่งความรักนะครับก็คือวันวาเลนไทน์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเพลงที่เรามาในส่วนมากที่เราจัดทุกๆปีเนี่ยจะไม่ใช่พูดถึงเรื่องเพลงร็อกหรือเพลงที่แบบ อย่างเงี้ยกระโดดโลดเต้นกันไม่ใช่แต่คนที่มาฟังเนี่ยจะเหมือนกับที่เรานั่งอยู่ตรงนี้
ครับ
คือปูสาดปูเสื่อมานั่งกันนะครับแล้วก็จะมีนัดเพื่อนกันเป็นกลุ่มนะครับก็สาดหรือเสื่อขนาดนี้ก็นั่งกัน 6-7 คนแล้วฟังเพลงไปก็มีความสุขแล้วก็กอดกันโยกกันนะครับแล้วก็สนุกสนานกันแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันหรือครอบครัวก็เอาสาดหรือเสื่ออย่างเงี้ยมาแล้วก็มาทานอาหารแล้วก็มานั่งวงกัน
ครับผมแล้วในเรื่องของงานปีนี้ความพิเศษเบอร์หนึ่งที่ว่าไม่ทราบว่าจะสามารถที่จะบอกได้ไหมครับ
ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของใครนะครับหรือว่าคนสนใจยังไงแต่ว่าทุกๆปีนะครับพอเราจัดกิจกรรมแล้วเนี่ยผมก็มี Facebook ส่วนตัวนะครับ
อ่า
อิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณหรือเทศบาลนครอุดรธานีเนี่ยก็จะบอกว่าปีนี้สนใจอยากได้ใครมาบ้างก็อยากจะให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ลองมาโหวตกันว่ากลุ่มคนที่สนใจนั้นมีอะไรบ้างนะครับก็ถือว่าปีนี้นะครับจะยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีเพราะว่าปีนี้เรามีถึง13วง13ศิลปินนะครับที่มานะครับแล้วก็วงตั้งแต่อย่างที่ผมบอกครับตั้งแต่วัยรุ่นวัยทำงานจนถึงวัยอย่างผมนะฮะก็สามารถเข้ามาร่วมได้นะครับเช่นนะครับ
ครับ
อ๊อฟปองศักดิ์อย่างเงี้ยครับ
อืม
เบนชลาทิศนะครับ แล้วก็ซีซั่น5นะครับ 60 Mile นะครับ ก็เป็นกลุ่มของคนที่รู้จักนะครับมักคุ้นกันนะครับแล้วก็ศิลปินที่ย้อนไปรุ่นวัยทำงานขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็น The Palace นะครับซึ่งจะรวมศิลปินนะครับแล้วก็เขากำลังเพิ่งจัดคอนเสิร์ตไปนะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมานั้นนะครับก็รู้สึกคนคึกคักแล้วก็คนให้ความสนใจกันมากนะครับเพราะฉะนั้น ในปีนี้นะครับศิลปินเนี่ยผมยืนยันนะครับว่าเราอัดแน่นเต็มไปด้วยคุณภาพ
ครับ
นะครับแล้วก็ ในส่วนของอื่นๆที่ประกอบกันก็อย่างเช่นนะครับมีเรื่องของอาหารมีเรื่องของ handmade นะครับแล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมถ่ายภาพนะครับที่เก็บภาพต่างๆมาเนี่ยมาประกวดแข่งขันกันแล้วก็ไฮไลท์ที่สุดนะครับของเรื่องของศิลปินก็คือสแตมนะครับ
โอ้โห
รุ่นเด็กๆก็บอกพี่สแตมนะครับรุ่นผมก็ไอ้สแตมนะฮะ
ครับผม
<laughs> ก็สนุกสนานมีความสุขกันมากนะครับผม
ครับ
ว่าปีนี้องค์ประกอบต่างๆเนี่ยนะครับเริ่มที่จะแน่นสีสันมากขึ้นนะครับแล้วก็คนที่มาผมคิดว่าน่าจะมีบรรยากาศที่คนเต็มไปด้วยคนนะครับในบริเวณพื้นที่แห่งนี้นะครับ
นี่ก็คือสิ่งที่ท่านนายกนะครับได้ยืนยันแล้วนะครับว่า งาน Udon Love Music ปีนี้นะครับมีทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยแน่นอน
ครับ
ไม่ให้ผิดหวังเพราะได้สุ่มแล้ว
ครับ ครับแน่นอนนะ
ว่าทุกๆคนจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งในใจของท่าน
ครับโดยเฉพาะยิ่งทุกเพศนะครับ
ทุกเพศนะครับวันนี้
ไม่ใช่เพศหญิงจะไม่เพศชายอย่างเดียวนะยังเพศกลางๆก็มีนะฮะ
<laughs> ครับผมท่านนายก <laughs> บอกว่านะครับทุกเพศนะครับขอเน้นย้ำนะครับว่าทุกเพศเลยนะครับวันนี้ปีนี้นะครับต้องสนุกแน่นอนนะครับงานมีกี่วันนะครับท่านครับ
<laughs> ครับ 13 14 15ครับ
13 14 15
ก็ตรงกับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับครับก็จังหวะพอดีนะครับ
โอ้โห วันดีด้วย จังหวะพอดีด้วยนะครับ13
ครับ
14 15นะครับตรงกันกับวันแห่งความรักด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับถ้าหากว่าใครได้ดูรายการของเราอยู่นะครับเอาเป็นว่าให้ท่านนายกนะครับได้ ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนะครับและก็แฟนรายการที่ดูรายการนี้ด้วยและก็ประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีกับงาน
ครับ
Udon Love Music ซีซั่น6หน่อยแล้วกันครับท่านครับ
ครับ ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้นะครับสำหรับวันที่13
ครับ
14 15นะครับถ้าเกิดท่านคิดว่าจะเป็นวันแห่งความสุขนะครับความอบอุ่นนะครับซึ่งความรักเนี่ยผมต้องบอกว่าไม่ใช่แค่รักเฉพาะคู่รักนะครับรักของครอบครัวรักของเพื่อนนะครับรักของคนที่เรารักด้วยนะครับก็มานัดเจอกันที่นี่นะครับผมในนามของเทศบาลนครอุดรธานีเราจัดกิจกรรมดีๆเพื่อทุกๆคนนะครับซึ่งเป็นเมนูความสุขนะครับของทุกๆท่านที่จะมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับปีเดียวมีครั้งปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวนะครับที่เทศบาลจัดแล้วก็เราเตรียมงานนะครับมาอย่างยาวนานแล้วก็วางแผนในเรื่องของศิลปินเพราะถ้าเกิดบอกว่าวันที่13 14 15เป็นวันของวันแห่งความรักวาเลนไทน์เนี่ยนะครับแต่ละสถานที่เนี่ยเขาก็จะมีการจัดกิจกรรมนะครับหรือว่ามีการจัดคอนเสิร์ตกันหลายๆที่นะครับ ไปแล้วก็ต้องเสียตังค์แต่นี่มาชมฟรีในบรรยากาศของกลางเมืองในสวนสาธารณะกลางเมือง แล้วก็ศิลปินกว่าเราจะได้มาแล้วก็คัดมาเนี่ยนะครับเป็นมือหนึ่งของเมืองไทยเท่านั้นอย่าพลาดนะครับที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคม มาเจอกับผมที่นี่ เจอกับเพื่อนๆ เจอกับคนอุดรธานี แล้วก็คนต่างจังหวัดที่จะเข้ามาชมในงาน Udon Love Music Season 6 ในครั้งนี้ครับ 13 14 15 พลาดไม่ได้แล้วก็เจอกันครับในวันของเทศกาลแห่งความรักครับ
อย่าลืมนะครับ กับงานดีๆ Udon Love Music 13 14 15 นี้นะครับ ที่ สวนสาธารณะหนองประจักษ์อุดรธานีกับการยืนยันนะครับว่า นักร้องเบอร์หนึ่งของเมืองไทยสำคัญท่านนายกบอกว่าดูฟรีชมฟรีไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับ นอกจากที่นี่ที่จังหวัดอุดรธานีของเรานะครับ
ครับ
อย่าลืมพลาดไม่ได้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับท่านนายกอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณนายกเทศบาลนครอุดรธานีอย่างมากเลยนะครับ ที่อุตส่าห์ให้เกียรตินะครับมา แนะนำงานดีๆ Udon Love Music ซีซั่น6 ปีนี้ครับ ขอขอบพระคุณครับท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ และนี่คือทั้งหมดของการกลับมาของงาน Udon Love Music นะครับ งานดนตรีในสวนของชาวจังหวัดอุดรธานี ที่จะกลับมาสร้างความประทับใจให้กับชาวจังหวัดอุดรธานีในอีกไม่กี่วันข้างหน้า วันที่ 13 14 15 กุมภาพันธ์ 2558 นี้ อย่าลืมนะครับ มาพบกันได้ที่นี่บริเวณสวนสาธารณะหนองประจักษ์ของคนอุดรธานีนะครับพลาดไม่ได้นะครับ กับงานดีๆ งานยิ่งใหญ่อย่างนี้ของชาวจังหวัดอุดรธานีของเราครับ และมาถึงช่วงท้ายในรายการของเราต้องขอขอบพระคุณครับสำหรับโตโยต้าชัวร์อุดรธานี รถใช้แล้วคุณภาพดี ซื้อก็ชัวร์ขายก็ชัวร์แลกเปลี่ยนก็ชัวร์ชัวร์เหมือนใหม่ ใครๆก็ซื้อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งหรือกระบะ ท่านสามารถที่จะไปเลือกชม และก็จับจองเป็นเจ้าของกันได้ ที่โตโยต้าชัวร์อุดรธานีเยื้องตลาดลังสินาก่อนถึงโรงพยาบาลหมอไพโรจน์นะครับ ผู้จัดการอดุลสุดหล่อพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พนักงานคอยให้การต้อนรับท่านกันอยู่ที่นั่นครับ โทรสอบถามก่อนก็ได้นะครับ 042 244 244 หรืออีกเบอร์หนึ่งครับ 088 557 8118 กับโตโยต้าชัวร์อุดรธานี วันนี้เวลาของรายการสัมมะปิของเราหมดลงแล้วนะครับ ผมและก็ทีมงานก็คงจะต้องถือโอกาสลาคุณผู้ชมเพียงแค่เท่านี้ สัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักเกี่ยวกันกับงานด้านไหนนะครับ ต้องคอยติดตามกันแล้วล่ะนะครับ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสัมมะปิครับ
Okay. Yeah.
เดี๋ยว เอาหักเดี๋ยว มา งานเลยนะครับ
ครับ
ท่านพูดเหมือนกันกับผมได้ดูเลยครับตอนนี้ <laughs>
ครับผม